วัยรุ่นส่วนใหญ่ครับอาจารย์ครับ
ชอบแบบไหน
ก็ชอบความสวยงามนะฮะแต่ผมให้ข้อคิดนิดนึงว่าอย่างกรณีที่วัยรุ่นไปทำจมูก
อ่าครับ
ก็ไม่ได้ช่วยทำให้หายใจโล่งขึ้นแต่ทำให้สวยขึ้น
สวยขึ้น
ทำตาสองชั้นก็เหมือนกันครับ
ครับ
ไม่ได้ทำให้มองเห็นโลกกว้างขึ้น
ครับแต่สวยขึ้นครับ
นะฮะแต่ดูสวยขึ้น แต่อันเนี้ยโชคดีครับที่ถ้าวัยรุ่นบางคนสนใจว่าตัวเองเข่าโก่งแล้วต้องการแก้ไขให้มันตรงขึ้นเนี่ยนอกจากจะผลพลอยได้คือเรื่องของความสวยงามแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันได้เรื่องของการใช้งานด้วย
ครับ แต่การใช้งาน
ได้เรื่องของการถนอมหัวเข่าด้วยครับ
ครับครับ ครับถูก
นะฮะและในต่างประเทศก็มีการแก้ไขครับเราเรียกว่าการผ่าตัดดัดเข่านะครับซึ่งมีหลายแบบครับอย่างแบบที่หนึ่งนี่ฮะก็เป็นการใช้การตัดไปที่กระดูกตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพจำลองให้ดูว่าเขาตัดแบบไหนนะครับแล้วก็มีการงัดออกนะครับให้เข่ามันตรงขึ้นก็ใส่โลหะเสริมเข้าไป
ครับ
รายนี้เนี่ยเป็นคนไข้ที่ทำไปนานแล้วนะครับประมาณสักเกือบ 14-15 ปีนะครับนะฮะลองดูนะครับ อันนี้คือ แนวของการที่เขาจะใช้เครื่องมือเข้าไปตัดกระดูกตรงบริเวณนี้นะฮะแน่นอนครับก็ต้องเปิดแผลเข้าไปเปิดผิวหนังเข้าไปนะอาจารย์หลังจากตัดแล้วเนี่ยกระดูกก็จะหลุดออกจากกันนะครับเขาก็จะงัดออกมาลักษณะแบบนี้ครับอาจารย์
ครับ ถ้ามองดูไปถ้ามอง
นะฮะ
ไปคล้ายๆก็ว่าเออเราโดนตัดขานั่นนะ
ครับ
ตัดขานะครับ
อันนี้แบบที่หนึ่งนะอาจารย์
ตัดขานะ
อาจารย์ดูนะฮะก่อนทำนะฮะเข่าโก่งใช่ไหมฮะว่าตัดแบบนี้แล้วงัดออกเนี่ยเข่ามันตรงขึ้น
อืม อ่าครับ
ใช่ไหมครับหลังจากตรงแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยอย่างนี้ทิ้งไว้ หัวเข่ามันก็เด้งกลับมาที่เดิม
ที่เดิม
ฮะเขาก็ต้องใช้ตัวโลหะเข้าไปยึดนะฮะอย่างนี้ฮะ นี่คือตัวโลหะที่เข้าไปยึดนะครับ อันนี้ตอนที่ผมเดินทางไปดูที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับเมื่อปี 2511 นะครับ
ครับ
ก็มีการผ่าตัดแบบนี้เยอะพอสมควรในคนหนุ่มสาวนะครับเห็นว่าก็มีการเปิดแผลตรงบริเวณนี้มีการใช้เครื่องมือเข้าไปตัดกระดูกและงัดก็ใส่โลหะเข้าไปข้างในนะครับ นะนี่คือแบบที่1ครับอาจารย์นะฮะจะเห็นว่ามีโลหะอยู่และเข่าคนไข้ก็ตรงขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับ แบบที่2บ้างครับ
ครับ
อันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เขาก็มีการตัดกระดูกอย่างที่ว่าคล้ายๆกันครับแต่แทนที่เขาจะใช้เหล็กเข้าไปยึดด้านในเนี่ยเขาใช้ไอตัวโลหะเครื่องมือไปยึดไว้ด้านนอกครับ
ครับ
นะฮะอาจารย์เห็นไหมครับว่าโลหะตัวนี้อยู่ด้านนอกนะฮะจะเห็นว่าตัวเนี้ย เป็นโลหะที่อยู่ข้างนอกนะครับนะฮะเรามาดูนะครับอันนี้คือก่อนที่เขาจะ ผ่าตัด นะฮะอันนี้คือจุดที่เขาผ่าเข้าไปนะฮะงัดออกแล้วก็ใช้เครื่องมือยึดด้านนอก
ครับ
นะครับนี่คือแบบที่2นะครับ
อันแรกก็เอาโลหะยัดเข้าข้างใน
ครับ
นะครับข้างหลังอันที่สองนี่
ไอ้สองนี่เขายึดมาด้านเดียว
ด้านเดียวนะด้านนอก
โลหะด้านเดียวด้านนอกด้านเดียวนะฮะ แบบที่3ครับแหมวันนี้ผมเสียดายผมลืมเอาเครื่องมือตัวนี้มานะฮะมันมีเครื่องมือรุ่นโบราณกับรุ่นสมัยใหม่อันนี้คือรุ่นเก่านะฮะเป็นโลหะที่
ครับ
หมอต่างประเทศครับทางยุโรปเป็นคนคิดขึ้นมาเป็นโลหะคู่ไว้ด้านนอกครับนะก็เวลาการผ่าตัดครับจะมีการผ่าตัดลักษณะแบบนี้นะครับมีการตัดหัวเข่าเป็นรูปโค้งแบบนี้ครับนะแล้วก็หมุนครับหมุนแบบนี้ครับ ให้เข่ามันตรงขึ้น
อ๋อครับ
นะครับไม่ได้อ้านะฮะอาจารย์อันนี้ใช้วิธีหมุนเอา
ไม่ได้อ่านนะ หมุนนะครับ
แล้วก็ยึดด้วยโลหะด้านนอกเป็นโลหะคู่แบบนี้ครับอาจารย์
ครับครับครับ ครับ
นะครับกลับมาดูใหม่นะอาจารย์นะอันนี้คือตอนที่ยังไม่มีการผ่านะแล้วก็มีการตัดโค้งนี้โดยใช้เลื่อยตัดนะครับค่อยๆค่อยๆตัดให้โค้งแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับพอหมุนเสร็จแล้วก็ยึดด้วยโลหะตัวนี้นะครับเราก็มาดูนะฮะคนไข้รายนี้ก็หลายสิบปีแล้วฮะ
เดิม เดิมครับ
จะเห็นว่าตัวโลหะเนี่ยค่อนข้างยาวนะฮะอยู่คู่หนึ่งเห็นไหมฮะข้างซ้ายคือข้างที่เขาทำและข้างขวายังไม่ทำ
ครับ
ข้างซ้ายจะเห็นว่าเข่าเขาตรงๆนะฮะข้างขวานี่ยังโก่งอยู่ดูใกล้ๆนะฮะจะเห็นว่าโลหะที่ใหญ่มาก นี่คือแบบที่3ครับอาจารย์
แบบที่สามนะครับ
ครับ แบบที่4ครับก็คือแบบสุดท้ายแบบที่4เนี่ยเราเรียกว่าเป็นแบบ modify นะฮะลักษณะของแบบที่4ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือว่าการผ่าตัดนั้นได้ถูกพัฒนาขึ้นเพราะว่าทำให้แผลผ่าตัดมีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ ที่ยึดเนี่ยเครื่องมือแบบใหม่ตัวเล็กลงนะครับแล้วข้อสำคัญคือเวลาผ่าตัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสายเดินเลือดออกมาเพราะว่าเป็นการผ่าตัดที่เสียเลือดน้อยมากครับนะ
ครับ
แล้วอันที่สุดท้ายคือว่าการที่จะใช้เลื่อยตัดนะครับใช้เป็นเข็มสว่านเล็กๆเข้าไปยิงฮะยิงให้เป็นรอยแล้วก็ดัดขึ้นมานะครับเราดูแผลที่เกิดขึ้นนะครับเอาดูตัวเครื่องมือตัวนี้ก่อนครับ เครื่องมือตัวนี้ฮะเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาใหม่ฮะโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตเทียนบุญนะฮะท่านเป็นอดีตหัวหน้าภาคแผนกกระดูกและข้อโรงพยาบาลจุฬาฮะปัจจุบันท่านเกษียณแล้วนะครับเป็นคนคิดค้นออกแบบขึ้นมาฮะเราเรียกว่าเป็น New Charnley Clamp Model อันใหม่
ครับครับ
ซึ่งจะมีลักษณะที่เล็กลงมากครับเล็กเล็กกว่าปากกาผมอีกนะฮะแล้วก็ทำให้เวลามีการยึดตัวกระดูกโครงสร้างด้านนอกเนี่ยไม่เกะกะนะครับดูเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง รุ่นเก่า กับรุ่นใหม่
ครับ
นะฮะแต่ว่าความใหญ่ความยาวนี่แตกต่างกันเยอะนะครับนะฮะ
รุ่นใหม่เป็นคน หมอไทย
รุ่นใหม่เป็นหมอไทยรุ่นเก่าเป็นหมอ
หมอฝรั่ง
ต่างประเทศครับใช่ทางยุโรปครับ
หมอต่างประเทศนะครับแสดงเราพัฒนาขึ้น
ครับ ก็พัฒนาขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่เหลือเกินครับเมื่อใส่คนไทยแล้วรู้สึกจะอาจไม่เหมาะสมครับ
ครับ
นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือว่า สมัยก่อนเราต้องใช้เครื่องมือที่เข้าไปเจาะกระดูกเนี่ยอันใหญ่มากครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเป็นแท่งตรงๆธรรมดาเวลาเรามีการเข้าไปเจาะกระดูกเนี่ยมันไม่มีแนวให้ดูครับแต่ตัวนี้เนี่ย นะจะมีแนวให้ดูนะครับมีการเจาะแล้วมีความชอกช้ำกระดูกน้อยมากเนื่องจากว่าเวลามีการตอกเข้าไปในกระดูกมีการดึงเข้าเนี่ยจะมีความนุ่มนวลมากขึ้นไม่มีการกระชากกระชั้นนะครับ นะฮะ ตัวนี้ฮะตัวแนวตัวนี้นะของตัวโลหะตัวนี้ก็ทำให้ ตัวแผลนั้นเนี่ยมีขนาดเล็กลงฮะดูขนาดแผลดูเครื่องมือให้เห็นว่าเล็กมากครับลายนี้ก็ทำข้างซ้ายก่อนและข้างขวาเนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับ ดูขนาดแผลนะครับแผลผ่าตัดเนี่ยมีขนาดเล็กมากในแบบที่4ก็คือประมาณเซนกว่า การผ่าตัด ดัดเข่าแบบที่4เนี่ยฮะ
ครับ
จะมีแผลผ่าตัดอยู่2จุดนะครับก็คือตรงนี้ฮะ ตรงบริเวณนี้หัวเข่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงบริเวณด้านข้างของหน้าแข้งครับจะเป็นแผลประมาณ5มิลครับ ซึ่งในสมัยก่อนนี่ก็ใช้เลื่อยตัดนะฮะแต่ปัจจุบันก็ใช้เป็นเข็มเล็กๆเข้าไปเจาะให้กระดูกชิ้นเล็กๆนั้นหลุดออกจากกันเพื่อจะทำให้มีการดัดได้สมบูรณ์นะครับ นะ ก็เปรียบเทียบกันฮะนี่คือก่อนที่จะผ่าตัดนะครับและนี่คือหลังผ่าตัดหลังจากเอาเครื่องมือออกไปแล้วนะฮะแต่ว่าแผลที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ยก็เล็กพอสมควรนะแทบไม่เห็นนะครับ
ครับ ครับก็ ก็เปรียบเทียบแล้วก็เห็นไหมครับบอกแล้วไง ว่าหลังจากผ่าตัดแล้วมันสวยขึ้น ดูงามขึ้นนะ
ครับ นี่คือเอ็กซเรย์นะฮะนี่คือเอ็กซเรย์ก่อนผ่าแล้วก็นี่คือเอ็กซเรย์หลังผ่านะครับ นะฮะหรืออย่างรายนี้ครับอายุก็ไม่เยอะนะฮะถ้าดูจาก รูปร่างนะจะไม่ให้เป็นคนที่อายุเยอะนะฮะจะเห็นว่าข้างขวานี่คือข้างที่เราดัดแล้วครับส่วนข้างซ้ายนี่คือข้างที่ยังไม่ดัดเห็นไหมฮะข้างซ้ายที่โก่งมากเลยนะครับเมื่อเอาผ้าพันแผลออกครับเราก็เห็นว่าเป็นแผลเล็กๆนะฮะรายเดียวกันนะครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันท่านนี้ก็ได้ทำอีกข้างหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการดัดเข่าเนี่ยที่ทำให้เข่าตรงในแบบที่4เนี่ยสามารถทำได้ทีละข้างหรือทำพร้อมกันก็ได้ทั้งสองข้าง
อ๋อทีละข้างนะครับ
นะฮะอย่างรายนี้ก็ทำทีพร้อมกันสองข้างครับคนนี้ก็เป็นคนผู้ชายนะฮะผู้ชายอายุก็อยู่วัยทำงานครับนะก็มีอาการปวดเข่าแล้วก็มีเข่าโก่งเรื้อรังนะครับถือว่าทำสองข้างรอยแผลผ่าตัดอย่างที่ผมบอกคือจะมีรอยแผลตรงบริเวณนี้เป็นรอยแผลผ่าตัดแล้วก็รอยแผลด้านข้างของหน้าแข้งนะครับ
ครับ
รอยที่เจาะทะลุกระดูกตรงบริเวณนี้ไม่ใช่รอยผ่าตัดครับเป็นรอยที่นำตัว เข็มเข้าไปเจาะทะลุกระดูกและยึดไว้เพื่อให้กระดูกนั้นอยู่กับที่ครับ
ครับ
นะฮะเมื่อครบ6อาทิตย์นะฮะ4-6 อาทิตย์ในคนที่อายุน้อยๆเนี่ยก็จะมีการคลายเกลียวตัวนี้ออกแล้วก็ดึงออกครับ นะฮะ แล้วการผ่าตัดแบบนี้ก็มีข้อดีครับอาจารย์หลังจากผ่าตัดเสร็จใหม่ๆครับคนไข้สามารถงอเข่าได้ทันที เพราะถ้าเราดูนะฮะการผ่าตัดพวกนี้มันเป็นการผ่าตัดเนี่ยต่ำกว่าหัวเข่า
ตาม แต่ว่าเขานะ
ไม่ได้ผ่าเข้าไปในข้อต่อฮะเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยเมื่อมาตรวจมาดูแผลมาดูอะไรพวกนี้ครับก็สามารถงอเข่ามาหาคุณหมอได้วางกับพื้นได้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับการผ่าตัดเนี่ย ปัจจุบันเรามีเครื่องมือเทคโนโลยีที่ดีขึ้นครับสมัยก่อนเราต้องทำทีละข้าง
ครับ ครับ
ทำทีละข้างเพราะอะไรครับอาจารย์เพราะเราต้องวัดมุมครับนะฮะเพราะถ้าเราทำสองข้างเนี่ยมุมมันไม่เท่ากัน ไม่มีเครื่องวัดปัจจุบันเรามีเอ็กซเรย์ที่เป็น
ครับ
ดิจิตอลนะฮะสามารถเห็นภาพได้ทันทีครับพอเอ็กปุ๊บเนี่ยเราวัดมุมนะฮะเราวัดมุมเสร็จแล้วเนี่ยในกรณีถ้าเป็นแบบที่1เนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขมุมของเข่าได้ครับแต่ถ้ากรณีเป็นแบบที่3หรือแบบที่4เนี่ยเรายังสามารถไขตรงบริเวณนี้ครับมีการปรับมุมเพื่อให้เข่าสองข้างที่เราดัดเนี่ยมีมุมองศาที่เท่ากัน
ครับ
นะครับอย่างดูเอ็กซเรย์รูปนี้นะครับ นี่รูปเอ็กซเรย์รูปนี้ก็คือเอ็กซเรย์ที่เราวัดมุมออกมาในห้องผ่าตัดครับจะเห็นว่ามุมที่เราแก้มาเนี่ยมุมนี้เนี่ยคือ 7.6 นะฮะมุมนี้ประมาณ 7.7 นะฮะจะเห็นว่าใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงนะฮะ
ครับใกล้เคียงกันมากนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีเอ็กซเรย์ที่เป็น real time หรือเอ็กซเรย์ที่เห็นภาพทันทีเนี่ยแล้วไม่ได้ใช้แบบวิธีนี้เนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะทำให้ผ่าตัดแก้เข่าโก่งทั้งสองข้างพร้อมกันให้มีมุมที่เหมือนกันเนี่ยก็จะยากมากครับ
ครับ สมัยก่อนคุณหมอก็ใช้เพียงสายตา คาดคะเนนะ
แล้วก็พอผ่าตัดเสร็จแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ข้างนอก
ครับ
เอาเอ็กซเรย์กลับมาพอเอ็กซเรย์กลับมาปรากฏว่าคนไข้ไปถึงห้องพักแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ นะฮะในกรณีที่ต้องผ่าตัดสองข้างพร้อมกันเนี่ยแน่นอนครับช่วงที่กระดูกยังไม่ติดกันดีนะ4-6 อาทิตย์เนี่ยฮะถ้าสองข้างพร้อมกันเนี่ยต้องนั่งด้วยรถเข็นนะครับแต่ถ้าในกรณีผ่าทีละข้างยังสามารถใช้ข้างที่ดีเนี่ยเดินได้ครับใช้ไม้เท้าช่วยเดินข้างที่ผ่าเนี่ยห้ามลงน้ำหนัก นะครับนี่เปรียบเทียบครับอาจารย์ครับคนเดียวกันนะฮะ
ครับ
นี่คือก่อนผ่า อันนี้คือหลังผ่า
ด้าน
ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
คือก่อนผ่าตัด
นะครับ
ฮะ
ขวานี่ก็
ผ่าตัดไปแล้วเอาเหล็กออกไปแล้วครับ
ผ่าตัดแล้ว ครับ
นะฮะจะเห็นว่าอย่างที่เราบอกก็คือว่าความห่างของหัวเข่า
มุมนะมุม
จะแคบขึ้น
แคบขึ้นนะครับ
นะแล้วก็ความห่างข้อเท้าก็จะกว้างขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เราลากเส้นมาเห็นไหมฮะลากเส้นจากด้านในหัวเข่าลากดิ่งลงมาเนี่ยไม่โดนตะตุ่มครับ
ครับ
นะอีกรายครับ อาจารย์เห็นไหมครับ
ซ้ายมือนี่เห็นชัดนะ
นะ ครับ
ว่าโก่งกันแบบเรียกว่า ดูไม่ได้เลย
ครับ
นะครับแต่หลังผ่าตัดแล้วนะ ก็ดีขึ้น
ครับดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากครับรายนี้เนี่ยนอกจากเข่าจะโก่งแล้วนะครับตัวกระดูกหน้าแข้งเนี่ยเขายังโค้งอีกนะครับ
นะครับ ดีขึ้นเยอะมากนะ ครับ
งั้นเวลาเราแก้เนี่ยเราไม่สามารถแก้ความโค้งของตัวหน้าแข้งได้นะครับเพราะความโค้งของหน้าแข้งเป็นเรื่องของธรรมชาติครับแต่เราสามารถที่แก้มุมเข่าก็ได้กรณีแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เด็กนี่เดินได้ดีขึ้นเพราะว่ากำลังของกล้ามเนื้อกำลังของน้ำหนักเนี่ยจะสมดุลมากขึ้นเนื่องจากลงมาผ่านตรงกึ่งกลางนะฮะเราเห็นว่าแผลผ่าตัดก็แทบไม่เห็นแล้วนะจะมีรอยที่ใช้ตัวเข็ม แทงเข้าไปเนี่ยนิดหน่อยนะครับอีกรายครับลายนี้เนี่ยเขาใส่กระโปรงตัวเดียวกันเลยครับมาก่อนและหลังผ่าตัด
ครับมองเห็นชัดนะ
นะ อาจารย์จะเห็นชัดเลยนะครับ
ว่าครับ
ว่ามุมเปลี่ยนไปนะ
มุมเปลี่ยนไป
คนกลุ่มนี้เวลาเอาเข่าชิดกันเนี่ยเข่าจะชนกันก่อนครับถ้าผ่าตัดแก้ไขไปแล้วแต่ถ้าคนที่เข่าโก่งเวลาเอาขามาชิดกันเนี่ยข้อเท้าจะชนกันก่อน
ครับ ครับ หมายว่าถ้า ข้อเท้าชนกันก่อนนะครับอันนั้นแสดงว่าโก่ง
ครับ
แต่ว่าพอผ่าตัดเสร็จแล้วเข่าชนกัน
ครับ
ก็ ดูภาพดูออกนะฮะดูออก
ดูออกครับนี่ฮะทั้งสามคนนี่ก็แก้กันหมดเลยนะฮะ
นะครับ
คนละสองข้างทีนี้ ถามว่าเมื่อแก้เข่าโก่งไปแล้วเนี่ยครับ ตัวคุณภาพของตัวหัวเข่าเนี่ยจะยืนยงคงกระพันไหม
ครับนั่นนะจะอยากจะถามหมอเหมือนกันว่าอยู่ได้นานไหม
ฮะ ครับ
นะครับอยู่ไปถึงอายุเท่าไหร่กันโดยธรรมดา
ครับ ก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าเมื่อทำให้เข่าตรงขึ้นแล้วเนี่ยปัจจัยของเข่าเสื่อมเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นอีกมากมาย นะครับในเรื่องของน้ำหนักตัว
ครับ
ในเรื่องของ อายุที่มากขึ้นในเรื่องของการใช้งาน นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าในกรณีที่แก้เข่าโก่งไปแล้วแล้วไม่ยอมดูแลนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะฮะไปใช้งานรุนแรงเกิดอุบัติเหตุเข่ากระเทือน นะฮะน้ำหนักตัวเยอะเนี่ย โอกาสเสื่อมก็จะเท่ากับคนปกติครับ
ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับ นะเพียงแต่ว่าเมื่อลดปัจจัยในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของแกนกระดูกให้ตรงขึ้นแล้วเนี่ยแรงกระเทือนก็จะลดลงนะครับการเดินเหินก็จะง่ายขึ้นก็จะสบายขึ้นอาการปวดเข่าเรื้อรังที่เคยมีอยู่ด้านในหัวเข่าอยู่ตรงลูกสะบ้าก็จะหายไป
ครับ ครับ
นะครับ
นั่นก็หมายความว่าตัดผ่าตัดไปแล้วเนี่ย ก็ต้องมีการควบคุมกันนะฮะ ต้องปฏิบัติให้เรียบร้อย
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วก็ ไป ทิ้งไม่ดูแล
ใช่ครับ
มิฉะนั้นก็จะปัญหาก็จะตามมา
ครับ
ฉะนั้นหลังจากผ่าตัดแล้วก็หมายว่าท่านจะต้องดูแลเอาใจใส่ของท่าน
ครับ
อย่างละเอียดนะครับแล้วก็ระมัดระวังตามที่คุณหมอแนะนำไว้นะครับ
ครับ
ว่าควรจะทำอย่างไรนะครับ เอาละคุณหมอครับมาถึงตอนนี้ก็ พอจะ ให้คุณหมอได้สรุปกันแล้วนะครับตั้งแต่ต้นที่ว่า วัยรุ่นขา เข่าโก่งเนี่ยนะที่มองดูแล้วว่าอายุน้อยๆก็ไม่เป็นไรที่ผมจับประเด็นได้นะ
ครับ
แต่ว่าเลยอายุ8 ขวบไปถึง18แล้วเนี่ย ก็เรียกว่าช่วงนั้นก็ ยังพอไปได้แต่พอเลย18ไปแล้วเนี่ยต้องดูแลเพราะมันจะเริ่มถ้าไม่ทำแล้วมันจะโก่งแบบถาวรใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จะมีผลทำให้
ครับ
ตัวคุณภาพของหัวเข่าเนี่ยแย่ลงไป
นะครับครับคุณหมอช่วยสรุปเลยสรุปแล้วครับวัยรุ่นทั้งหมดช่วยผู้ปกครองจะได้
ครับสรุปอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่0ถึง8ปีครับคุณผู้ปกครองไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเด็กมีรูปร่างเข่าที่โก่งนะฮะอาจจะโก่งนอกโก่งในยังไม่ต้องตกใจมากแต่8ปีไปแล้วถ้าเข่ายังโก่งอยู่เนี่ยต้องเอะใจนะครับว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะทำไมเด็กเข่าโก่งนะครับแล้วถ้าโก่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะผู้ปกครองคุณปู่คุณย่า
ครับ
ทักนะฮะก็อาจจะจำเป็นต้อง
ว่า
พาเด็กเข้าไปหาคุณหมอแล้วก็มีการรักษามีการแก้ไขนะครับซึ่งการรักษาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ8ถึง18 ปีก็ง่ายครับไม่ได้ทำให้เด็กเจ็บตัวนะครับอาจจะมีการใส่รองเท้ามีการฝึกเดินนะครับมีการดูซิว่า รูปร่างหัวเข่ามีอะไรผิดปกติไหมนะฮะมีอวัยวะบางอย่างที่อยู่ในหัวเข่าเนี่ยมีอะไรผิดปกติไหมถ้าเด็กเขาเข่าโก่งด้วยเจ็บด้วยนะครับก็อาจจะต้องดูว่ามีการอักเสบของกล้ามเนื้ออักเสบของเอ็นหรือมีเรื่องของหมอนรองกระดูกที่อักเสบอยู่ด้านในหรือเปล่านะครับก็ไปแก้ไขตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็ไปพยายามหาสาเหตุปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เข่าโก่งเพิ่มขึ้นฮะอันดับหนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าในเด็กอ้วนๆหลายๆคนเนี่ยเราพบแนวโน้มว่าเด็กจะเข่าโก่งเพิ่มมากขึ้นนะครับประการที่2ก็คือเรื่องของคุณภาพของกล้ามเนื้อต้นขานะครับเด็กบางคนนะฮะชอบเล่นกีฬาครับแต่ว่าเวลาทดสอบกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อกลับไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็จำเป็นในช่วงนั้นเนี่ยที่กล้ามเนื้อต้นขาไม่ค่อยแข็งแรงก็ต้องพยายาม ห้ามปรามไม่ให้เด็กเนี่ยไปเล่นกีฬาที่ใช้หัวเข่าเยอะเกินไปนะครับอย่าไปวิ่งนานๆอย่าไปขึ้นลงบันไดบ่อยๆอย่าไปแบกของหนักๆนะครับจนกระทั่งฟื้นฟูกล้ามเนื้อต้นขาได้ดีแล้วนะครับระหว่างนี้เนี่ยคุณหมอก็จะมีการนัดดูทุกปีปีละครั้งสองครั้งดูว่าอัตราการเข่าโก่งเขาเนี่ยปีเพิ่มมากขึ้นลดน้อยลงหรือว่าหยุดอยู่กับที่
ครับ
ในกรณีที่เราสามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนมีการกระตุ้นไม่ให้น้ำหนักเข้าไปกดตรงด้านในของหัวเข่านะครับเด็กก็จะค่อยขากลับมาตรงได้เหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ถ้าเลย 18 ปีไปแล้วนะครับก็ยังไม่ใช่ปัญหาที่เป็นเรื่องของความสวยงามนะฮะเด็กบางคนไม่มีอาการเจ็บ แต่ห่วงใยเรื่องของความสวยงามว่าเข่าโก่งจะมาแก้ไขอย่างนี้คุณหมอไม่รับแก้ให้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยในกลุ่มที่อายุ 18 ปีไปแล้วนะฮะแล้วมีอาการเจ็บมากๆนะมีข้อบ่งชี้เช่นเข่าโก่งไม่เท่ากันขาสั้นยาวไม่เท่ากันเนี่ยเวลาเดินจะมีผลต่อกระดูกสันหลังในอนาคตเวลาเดินอาจจะมีผลต่อข้อเท้าในอนาคตอย่างนี้คุณหมอก็จะแก้ให้นะฮะหรือว่ามีอาการปวดเข่าเรื้อรังนะครับแล้วเข่าเนี่ยเอ็กซเรย์อายุ 18 ปีโก่งเพิ่มขึ้น 19 ปีก็โก่งเพิ่มขึ้นอย่างนี้ในกรณีแบบนี้ก็จำเป็นอาจจะต้องแก้ไขนะฮะหรือในบางคนมาถึงมาหาคุณหมอก็มุมเข่าโก่งเยอะมากเลยเห็นอย่างชัดเลยอย่างในรูปภาพนี้ฮะอย่างนี้นี่ก็ไม่ไหวฮะก็อาจจะเป็นต้องแก้ไขที่การแก้ไขด้วยวิธีแบบเดิมๆเนี่ยก็จะไม่ได้แล้วครับก็ต้องใช้วิธีในการผ่าตัดเข้าไปเพื่อแก้ไขเข่าให้ตรงซึ่งในปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ทั่วโลกก็มีอยู่ 3-4 แบบในการแก้ไขนะฮะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับข้อดีในแบบที่1ก็อาจจะเป็นข้อดีในแบบที่2เช่นในแบบที่1นั้นมีโลหะอยู่ภายในก็อาจจะดูว่าไม่ค่อยเกะกะนะฮะแต่อาจจะมีข้อด้อยตรงที่เรียกว่าต้องมีโลหะติดกระดูกไปตลอดชีวิต
ครับ ผ่าตัดก็ยุ่งยาก
นะฮะ ยุ่งยากแล้วบางทีมุมที่ตั้งก็แก้ไขไม่ได้แล้วนะฮะแต่ที่แบบที่4ที่บอกว่าเป็นแบบใหม่เนี่ยก็เป็นแบบที่ซึ่งได้ถูกพัฒนามาหลายรุ่นนะครับทำให้การผ่าตัดนั้นแผลเล็กลงแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่า
ครับ ครับครับ
ตัวโลหะนั้นไม่ได้อยู่ในร่างกายเราตลอดชีวิตครับครบ4อาทิตย์นะฮะประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็กระดูกติดกันก็จะเอาออก นะครับหลังจากนั้นก็ต้องฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับเมื่อทำเข่าให้ตรงขึ้นวัยรุ่นสนใจเข่าตรงขึ้นแต่จริงๆแล้วคุณหมอสนใจเรื่องของการใช้งานมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับก็เผอิญมาบรรจบพบกันพอดีก็เลยทำให้เด็กก็สมหวังในเรื่องของการแก้ความสวยงามแต่จริงๆแล้วคุณหมอสมหวังเรื่องของเข่าของเด็กที่จะดีขึ้นในอนาคตครับ
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องวัยรุ่นเข่าโก่งซึ่ง นายแพทย์สมศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกก็มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังก็หวังว่าท่านผู้ชมและลูกหลานของท่านถ้าได้ชมแล้วก็คงจะรู้ความเป็นมาหาทางป้องกันหาทางแก้ไขและก็ถ้าหากว่า มีปัญหานะครับก็สามารถ ดูรายการของเราเนี่ยที่คุณหมอสมศักดิ์เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ สรุปคุณหมอสมศักดิ์ถ้ามีปัญหาติดต่อคุณหมอได้ไหมนะ
<laughs> คุณหมอทั่วไปก็ทำได้ครับไม่จำเป็นต้องผมคนเดียวครับ
ทำได้นะ คุณหมอนะ
ครับ
ตามโรงพยาบาลต่างๆนะ
ตามโรงพยาบาลทั่วไปครับใช่ครับ
ครับอันนี้ก็วันนี้เรา ทั้งสองก็ต้องขอลาท่านไปก่อนหมดเวลาลงแล้วครับติดตามเราในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ